โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟ้าฟ้าไกลเธอไปกับใครมาก่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรามันผิดทับน้ำตาหลั่งไหล ลูกลงหัวเขาโทเราแค่เพียงเช้าดิน
แค่เพียงเช้า
ช้ำจนสิ้นแล้วก็สิ้นเดือนดาว
ช้ำจนสิ้นเดือนดาว
พี่ตรงเอาหน่อย
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม ไปรักใคร ทำใจสำรวยลืมคำทำใจสำรวยลืมคำเจอคนลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อ เพียงคนละเขาลือลือไปทั่วบางระกำ ว่าเรารักกัน รักกันและเสียจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ
โทรมาทุกคืนไม่รักคนอื่นจะมาทำไม
ช้ำช้
เจ้าไปรักใคร ช้ำใจซ้ำรวยลืมคำ
ช้ำใจสำรวยลืมคำ ใครลืมใครแน่ ที่ใจสำรวยลืมพี่
สี่รอบผ่านไปแล้ว
รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำ ใจดำเหมือนดิน
เอาต่อแถวแล้ว 5 รอบ
ยุพินไหล มายาม
6 รอบแล้ว
เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ
โทรมาทุกคืน
เดี๋ยว
7 รอบจ้า
สำรวยลืมคำเจอแล้วสิเจอแล้วสิเจอคนใจต่ำชอบช้ำที่ถึงกินเหล้า
ฉันสิ
6 รอบผ่านไป ใจเราก็ยังรักกัน เมาเราเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มก็ช่ำ เมาแล้วพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตำตา โทรมาก็คือ
8 รอบแล้ว
7 รอบผ่านไป
ไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอบช้ำแล้วพี่จึงกินเหล้า
8 รอบผ่านไป
เราแสนเมาใจเราก็ยังรักคำ เมาเราเดียวเดียวหายเมาก็จึงกระช่ำ เมาแล้วพูดไม่ออกเหมือนโดนหอก
รอบสุดท้าย
โทรมาก็คือ รอบสุดท้าย
ขยับเข้ามา รอบสุดท้ายท่านผู้ชมครับรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายแล้วจ้า
อ่ะพี่ป้อ
พุทธบุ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 
แหมตะป้อเพลินเชิญ
พุทธบุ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 
กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ ท่านผู้ชมอยากถ่ายรูปกับศิลปินท่านไหน เรียกได้เลยนะครับผม เรียกได้เลยนะจ๊ะจ๋า
วันนี้กลับโคราช มันขาวไงเอาน้องบิวไปไหนบิว บิว ถ่ายรูปหน่อย
พ่อจะไปไหนเรา ก่อน ถ่ายไหม ของแท้ ของแท้แท้หวา ครับป่าตกปลาเนี่ยเติ้ลมันบอกแกไปตกปลาอยู่
เห็นเสื้ออย่างนี้ว่าตกปลาเลย
คนละทางกัน คนละทางกันผมก็ยิงตรงกระบาลเลยเนี่ยผมวิ่งเก็บ
พ่อเมียพูดกับ
ก็ลงได้ไงสายสี่
วันนี้ก็สนุกครับผมก็ ตอนนี้ก็ ก็มีความสุขครับเสียงหัวเราะก็เยอะมากเลย สิ่งสำคัญมีแต่คนหน้าตาดี
วันนี้ทำไมแกไปเอาไอ้ชุดคิงคองมาจากไหน
โอ้ยฉันไปเอฟมา1,800มันลืมแขนฉัน ฉันได้แขนมาอันเดียว
แล้วงานหนาก็ต้องดำดงอีกก็ต้องหาชุดอีกเลย
ก็น่าจะใส่ตะกรวดแล้ว
ตะกรวดดิพี่ ร้อนร้อนมันร้อนเกินไป เราก็เด้อถึงโคราชเรา ว่ามันเองมันนั้น ก็ต้องเกรงใจเขา
แม่ไม่ได้เข้าแม่ไม่ได้เข้า ไม่หนูไม่ต้องไป
แผนกจัดคิว
ได้กับน้องไหม
ซื้อมาไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย ทุเรศเลย
ไม่ต้องให้น้องถ่ายเพราะว่า ทางเรา เอ้าลาบูบู
ซื้อมาไม่ได้เรื่องเลย ค่อยฮะ